ไปซื้อกับข้าวก่อน
เออได้มาเก็บที่ห้อยเก่า
โอ้ คุยกล้วยก็เอามาขาย <laughs> เออแต่อันขายอยู่บ่ มา มาใส่วันลูกเคยเลยวะ
กรีดยางครับผม
บ่
ครับ
ที่เข้าไปกรีดยางคือจะหักออกมา
จะมากรีดยาง
โอ้น่าหอยบ่ เอ๊ะ
ซื้ออะไรครับ
ไปซื้อกับข้าวเนี่ย มียังไงวะ อ่าข้าวต้ม คืออะไร
ลองกองยี่สิบบาทค่ะ
ลองกองยี่สิบบาท
เก็บกับห้าบาท
มะพริก พริก
ไป
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
ฮ้อนเนาะ ฮ้อนเห็ดวะ
บอก
เห็ดออกมาดิ
หามาขาย
เอาเจ๊ปุ้ยหามาขายอยู่เดี๋ยวนี้
บอก
เออช่างน้ำลาแม่ เห็ดละโงกได้ไหมไข่
เออถามแล้ว
แล้วว่า
แม่ว่าว่าอันเอามาขายเด้อ
ตัวนี้นะ
ตะกระดูกค่อยเอาในใส่ถุงให้ค่อยนะ
เอาอะไรคะ
นี่บ่ยาย
อืม
นี่บ่
อันนี้อย่างเดียว
สี่สิบแป๊บนึงนะ
อีหยัง เอายัง ไปเอาไป
แล้ว
เขาจะแงะบ่
สิบบาท
จะได้อย่างชี้เอาชี้เอาบ่
นี่เป็นตลาดนะ
ของลูกนาลูไง มันมาขายยามแลงอ่ะ
อืม เป็นตลาด
ไปแล้ว อันนี้ก็หลุดตลาด
อ่าพอแล้วบทประจำเลยละตุยพอเลยจบแล้ว อยู่วันไง
นี่ก็รถตลาดยามมื้อแลง
เลือกเบิ่งเลือกส่งมารู้ตัว
ของพี่ดุ้ยนะก็รถตลาดค่ะ
ไอ้ตู้หัววานเฮากับมี หมากพริกชุดกับมีหมากลอดของ
อันนี้ก็รถตลาด
หมากแตงกวา
รถตลาดอันนี้ก็รถตลาดนะคะ
ตลาดน้อย
เออเรียกเอาเรียกเอา
ตลาดน้อยบ้านกกอกมาอุดหนุนเด้อ เอฟ ซี ถ้ามาเนี่ย
เรียกเอา
ร้านลุงแต่เด้อ นี่ อยู่ดูในคลิปยายนี่ถ้าผ่านมามาซื้อเลยกล้วยก็มี
มาเลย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  เรียกเอาเรียกเอาเรียกเอา
อันนี้หมักฟักหอมคนอีสานค่ะ
หอมแต่ไหน
หอมหอมใครพาออกไปนี่กินหอมทั่วประเทศเลย
เรียกเอา
พริกสดมะเขือปลอดสารพิษเด้อ
นี่พริกสดมะเขือถุงสิบบาทบ่ มะเขือสิบ
มะเขือสิบบาทมะพริกยี่สิบบาท
มะเขือก็สิบบาทมะมะพริกยี่สิบบาทเนี่ย พริกยี่สิบบาทเยอะนะคะพี่น้องอืม
เขาพาไปตอนเช้า
อันนี้หัวละห้าบาทแม่นบ่ นี่หัวละห้าบาทเด้อทานก็ยี่สิบบาท อันนี้เครือเท่าไหร่
เดือนละสี่สิบห้าสิบ
เครือละสี่สิบบาทเด้อนี่เป็นเครือนะคะ เป็นเครือก็มีหนึ่งสองสามสี่
ข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวปุ้น
สี่หวีหนึ่งสองสามสี่ห้าหวีก็แล้วแต่ค่ะ เนี่ยเครือละสี่สิบบาทนะคะนี่ อ่าอย่าลืมมาอุดหนุนแม่ยมเด้อ เดี๋ยวยายเอามะเขือถึงหนึ่งค่ะแม่ยม
บาท แกงหน่อไม้เหรอ หกสิบห้า ได้กินหม้อหน่อไม้ให้ยังไม่ทันกัน
นี่ตลาดน้อยนะถ้าใครแวะมาก็จะเห็น
ข้าม
เพิ่นขายของพร้อมเด้อนี่
ข้ามเขาน้ำลูกเต็งแล้ว บัญชีนี่น้ำหมอตุ้ยเด้อว่ะ
คุณตักกระดุไป
ป้าดาวได้สามปีแล้ว
ไปฮอดพุ่นละ
สองร้อยเราทำมี
อืม
มือเมื่อกี้นี่ก็เห็นเยอะกันนะ
ขายของ วัตถุดิบ
หลายปีแล้วนะ
รถเพลออะนะเย้ง
เอาเงินเธอนะได้
น้องก็รถตลาดบ่ฮู้
เพื่อเงินเพื่อว่าเงิน
อ๋อรถไอติมก็มีมาขายด้วยนะคะ ถ้าใครอยากกินไอติมก็ได้ อืม ไปแล้วนะ ตลาดสองคัน
ต้องเพิ่มเสียงมันมีต้อง การไม่เสร็จแล้วเป็นหกไหนโมเสร็จแล้ว
อ่า
โอ้
โอ้
เอาในนั้นบอก เออไม่ได้ไม่ได้เราเส้นได้เดี๋ยวนี้
รถไอติมอยู่นู้น ไอติมยังไม่มา
พับหน้าไว้เมื่อไปเด้อวะ
อันนี้ลูกละสิบบาท ลูกละสิบห้าก็มี ลูกละห้าบาทก็มี นี่ลูกละสิบบาทหอม ยายก็เอาไปแกงแล้วเมื่อเช้านี่หอมแท้ ทานนั้นก็ถุงละสิบถุงละยี่สิบบาทนะคะ นี่ทาน ถ้าใครปิ้งย่างแบบปีใหม่อย่างนี้มาเอาเลย พริกนี่ถุงละสามบาทนี่เยอะมากเลยค่ะพี่น้อง
สี่สิบสามสิบสามสิบ
เฮ้ย พริกเพิ่นี่อายม
ห้า กันโบกแล้วเมื่อคืนมันบ่กินเลยว่าที่เด้อ
นี่ไอติมก็มาแล้ว ขายไอติมระบายมันขายสองคนวะ โอ้นม ดมดม
เปิดน้อยนะบอก
ขวดน้อยน้อย ร้อยเก้า น้อยน้อย ยังไง
บ่มีโยเกิร์ตบ่
นี่ครับ
โยเกิร์ตแบบเหรอ
เอาครับ
นี่เท่าไหร่
อันทางทางที่มันไปได้หรือบ่
บ่บ่ไปบ่ได้เด้ เจ้าก็กลับคืนตัว
แก้วาจาแก้วกับมือต้นแข็ง ต้นมือ
<laughs> เจ้าจะกลับคืนไปใส่คำสีผู้
ลงนี่
มุกดาหารบ่ได้ยากเลยเจ้าก็ขับรถลงพุ่นล่ะ แต่ทางมันโค้งเนาะ ลัดไปนี่โลด มันบ่ไปบ่ได้ โอ้ยมอเตอร์ไซค์เข้าไปบ่ได้บ่ทางนะบ่
จักแล้ว
มอเตอร์ไซค์แบบนี้ไหม แต่รถใหญ่คือสิไปบ่ได้ปะ
ลุงเน้นมาได้บอก
อ๋อ รถใหญ่เข้าไปยังบ่ได้หรอวะอยู่สะพานน่ะ
ก็เขาบอกให้ขามอยู่รถมันบ่ยากนะ
อืม ไป ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดูเฮาก็ได้เล่นแค่บักเดาเฮ้ยเพื่อเขาให้ขามอ้าว ไป นี่นะคะโอเคค่ะ ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุณยายด้วยนะคะ ดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณ